สวัสดีครับผม คลิปนี้มาอยู่กับผม POXDeity CH นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอา Robux คืนเมื่อเสื้อโดนแบนนะครับ ซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างของผมให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะครับ ก็การที่เสื้อจะโดนแบนก็เกิดจากปัญหาลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับผม แบบเสื้อก๊อปอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะโดนแบนได้นะครับ ซึ่งเราก็ไปเผลอซื้อมาอะไรแบบนี้นะครับนี่ พวกนี้คือผมไปซื้อมาใช่ไหมครับนี่ แล้วมันก็โดนแบนนะครับ แล้วผมก็ใส่ไม่ได้ เวลาใส่มันก็จะแบบไม่มีเสื้อนะครับ แบบไม่มีเสื้อเลยเหมือนถอดเสื้อเลยนะครับ เนี่ยมันไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับผม เนี่ยเป็นแบบนี้เลยครับ โอเคก็ผมก็จะมีวิธีแก้นะครับผม ซึ่งผมก็ทำแล้วได้มา 47 Robux นะครับ โอเค วิธีแก้ก็กดไปที่รูป message ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ message เมื่อกดไปแล้วให้หาคำว่านี่ครับ Robux credit pending please review and accept the agreement นะครับผม โอเค ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่า agreement นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็รอนะครับ รอไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ ให้กดตรงนี้ด้วยครับ แล้วเขาก็จะแจ้งเตือนให้เรานะครับผม โอเค แล้วก็จะรอประมาณ 2-3 วันนะครับ คือผมทำเมื่อวันก่อนแล้วผมได้นะครับผม นี่ ผมเพิ่งทำเมื่อวันก่อนเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมเพิ่งมาได้ตอนบ่ายๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ